สวัสดีครับ ผมพงศักดิ์คำมณีครับ อาชีพเกษตรกรกระดูกสันหลังของชาติครับ สิ่งที่ผมได้จาก The Best ไม่ใช่แค่ความรู้ครับ เพื่อนหลากหลายอาชีพคุ้มค่าครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปรารถนาคนทันสกุลค่ะ เจ้าของกิจการบริษัทซีวิกมีเดียจำกัดนะคะ ก่อนมาที่ The Best ก็รู้สึกเฉยๆค่ะ พอมาแล้ว 4 วันก็รู้สึกว่าจะต้องไปแนะนำให้คนใกล้ชิดหรือว่าสามีมาอบรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกมลรัตน์ปันกุล กรรมการบริหารบริษัท ไซเทค Engineering Consultant นะคะ ครั้งแรกที่จะตัดสินใจมาที่นี่คือเกิดปัญหาค่ะว่าเวลาออกไปต้องพูดบนหน้าเวที เกิดอาการมือสั่น ตัวชา ตัวแข็งลืมบททุกอย่างเลยค่ะที่ต้องการจะพูด ก็เลยหาสถานที่เรียนเข้าไปในเว็บเจอ The Best ทุกอย่างที่อยู่ใน The Best ที่เขียนว่าแก้อาการประหม่าเหงื่อออก ตัวเย็น ลืมหมดทุกอย่างนั้นใช่เลยค่ะ ถูกต้องทุกข้อ เป็นอาการที่เกิดกับดิฉันเอง แต่หลังจากที่ได้อบรมที่ The Best จนมาวันนี้เป็นวันที่ 4 กลับต้องติ๊กออกค่ะว่าอันไหนไม่เกิดขึ้นแล้ว และจนสุดท้ายจนถึงชั่วโมงสุดท้ายคิดว่าทุกอย่างจะลบออกหมดได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสิตาพันธวณิชนะคะ เป็นเจ้าของร้านซ่อมคอมพิวเตอร์นะคะ เจ้าความประหม่าเอ๋ย เจ้าออกไปจากตัวข้าแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันธันนารินทร์ผุดประภาสารเจ้าของสถานเสริมความงาม Max Lift และเจ้าของบริษัท Best for Life ทำสกินแคร์เป็นเครื่องสำอางนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Secret Begin ดิฉันมาเรียนที่ The Best เนี่ย จุดมุ่งหมายคือต้องการที่จะเป็นนักพูดที่เก่งขึ้นนะคะ ต้องการที่จะสามารถที่จะพูดผ่านทางเคเบิลทีวีและออกทีวีได้ ดิฉันประสบความสำเร็จใน The Best จริงๆนะคะ
จิรพัฒน์ทิติชวลิต ดิฉันเป็นประธานบริษัทแคทไลท์บริษัทเป็นบริษัทค้าขายเคมีนะคะ ดิฉันโชคดีมากเลยที่ได้เจอคุณปฏิตาที่ชวนไปดูไปนั่งทานอาหารกับอาจารย์ที่ชมรมการพูด เลยทำให้ดิฉันเนี่ยได้มีโอกาสขึ้นไปพูด แล้วก็มีความประทับใจ เพราะว่าดิฉันปกติเนี่ยเห็นคนที่พูดดี พูดมีสาระพูดดีมากอะไรอะไรอย่างนี้เลยทำให้เราประทับใจ แต่ณบัดนี้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนกับท่านอาจารย์แสงธรรมอาจารย์นริสา ดิฉันมีความสุขมากค่ะ
เตชะสมบูรณกิจครับ เป็นที่ปรึกษากลุ่มแฟรนไชส์ครับ ก็ก่อนมาที่The Best นะฮะ ปกติผมเป็นวิทยากรอยู่แล้ว แต่ก็คิดว่าตัวเองเก่ง แต่ก็ยังขาดเทคนิค แต่วันนี้มา The Best เนี่ยสิ่งที่ผมเคยคิดเนี่ยผิดหมดนะฮะอาจารย์แสงธรรมก็ได้ให้เทคนิคต่างๆ ที่ ผมไม่เคยคิดมาก่อนนะฮะแล้วก็จะได้เอาไปปรับใช้นะครับ ก็ มาที่นี่ครับดีมากๆนะครับ The best is the best ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพวงเพ็ญเจริญธีรวงศ์ เป็นเจ้าของธุรกิจไทยเพนเจริญ การที่ได้มาเรียนที่ The Best เนี่ยทำให้ดิฉันกล้าที่จะพูด ลดความประหม่าบนเวทีลงได้เยอะเลยทีเดียว อีกประการหนึ่งก็จะได้เพื่อนร่วมรุ่นที่น่ารัก อบอุ่นและช่วยกันดูแลซึ่งกันและกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันพจนันท์ขอจิตเมธเจ้าของร้าน ซาเนียจิวเวลรี่ นครศรีธรรมราช ก่อนที่ดิฉันมาเรียน The Best ดิฉันเคยมีความประหม่ามากนะคะ แต่หลังจากที่ดิฉัน ได้เรียนมา2 วัน 3 วัน รู้อาการประหม่าก็เริ่มหายไปนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุวดียิ้มเครือ รับราชการอยู่ที่สำนักพระราชวังนะคะ มีปัญหาจึงมา The Best ค่ะ และในปัจจุบันนี้นะคะ จากที่ได้รับการ อบรมจากท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ท่านอาจารย์อาริสา และท่านอาจารย์แสงธรรมบัวแสงธรรมนะคะ ดิฉัน คาดว่าจะหมดปัญหาค่ะ ณ ตอนนี้ดิฉันได้ไมค์เป็นเพื่อนรักแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอกชยง พรขจรกิจกุล นักศึกษาปริญญาโท คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร มาเรียนในคราวนี้ก็ ถือว่าก้าวหน้าพอสมควรครับ ขจัดอาการประหม่า ทำให้แบบถ่ายทอดออกมาได้บ้าง ได้เยอะกว่าเดิม
ภาวิช ชยานุภัทรกุล เป็นนักศึกษาปีที่ 3 อยู่ระดับปริญญาตรีอยู่ที่มหาวิทยาลัยคอร์เนลสหรัฐอเมริกาครับ ก็มาเรียนเพราะว่าน้องสาวและคุณแม่แนะนำว่าดี ผมก็เลย และต้องการ อยากฝึกวิธีการพูดให้ดีขึ้น ก็ประทับใจมาก ในวิธีการสอนของอาจารย์ทั้งสองท่าน
สวัสดีครับ ผมนายชัชวาล มนูจิต ประกอบวิชาชีพอิสระ ครับ ผม เห็นคนที่พูดเก่งๆในที่ชุมชนแล้วผมประทับใจ ผมจึงมาที่ The Best นะครับ ทุกคำพูด ทุกประโยคของอาจารย์มีคุณค่ามหาศาล ผมจึงมาที่นี่เป็นครั้งที่สองนะครับ
ลาสังศาสตร์ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์สำนักงานเทศบาลนครสมุทรปราการนะคะ ตอนแรกก็ไม่รู้จัก The Best นะคะ ตอนนั้นลงพื้นที่อยู่ที่ต่างจังหวัดพาชุมชนไปดูงาน พี่ที่ทำงานก็โทรมาบอกว่าลง ให้อบรมที่ The Best ไว้ ให้มา ก็ลองมา แล้วก็มีคนดูถูกไว้ว่า คงอยู่ได้ไม่ถึง 4 วัน แต่วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วค่ะ
ครับผมเรือเอกอรุณกระเบียดครับเป็นอดีตข้าราชการนายทหารกองทัพเรือปัจจุบันก็ ทำธุรกิจอิสระ เมื่อเดือนที่แล้วมีบริษัทหนึ่งให้ผม ได้ทำหน้าที่เป็นวิทยากรหลัก ที่จังหวัดโคราชแล้วก็จันทบุรีครั้งแรกผม มีความรู้สึกว่าตัวเองประหม่ามากๆเวลาขึ้นเวที บรรยายให้กับคนในหมู่มากนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองก็ยังเป็นมวยวัดอยู่ ยังไม่รู้หลักการอะไรต่างๆมากมายก็เลย ตัดสินใจเข้ามาพัฒนาตัวเองเพื่อเก็บรายละเอียดจัดลำดับขั้นตอนต่างๆเพื่อที่จะพัฒนาเป็นวิทยากรต่อไปในอนาคตที่ดีได้ครับแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยครับที่ ได้มาศึกษากับ The Best Speech Plus
สวัสดีครับ ผมพิชจงศรีหา วิศวกรบริษัท SVT Engineering Consultant ประเทศไทยนะครับ มาเรียนรู้การฝึกการพูดกับ The Best เราจะไม่ได้แค่เพียงการฝึกการพูดนะครับ แต่เรายังได้ประสบการณ์ความรู้จากท่านอาจารย์ทั้งสอง และจากเพื่อนสมาชิกทุกๆท่าน ผมอยากเชิญชวนให้ทุกท่าน มาเรียนที่ The Best นะครับ และทุกท่านจะไม่ผิดหวังอย่างที่ผมได้รับ
ครับ ผมนายณรงค์ มารยาท กำนันตำบลบ้านบุ่ง ผม ได้ว่า จะ เชิญชวน ท่านอาจารย์และท่านสมาชิกทุกท่าน ไปเที่ยวงานแข่งเรือของจังหวัดพิจิตร ที่บ้านของผมเลยนะครับ ถ้าใครจะไปก็โทรไปบอกก่อนเลยนะครับ
จารุวัฒน์ ณ สงขลาครับ เป็นนิติกรอยู่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับ ก่อนหน้าที่ผมจะมา The Best ผม แพ้ใจตัวเองตลอดเลยครับ มันเหมือนมีพลังมาบอกว่าผมทำไม่ได้ ผมพูดไม่ได้ครับ แต่ต่อจากนี้ไป ผมชนะใจตัวเองนะครับ ขอบคุณ The Best ขอบคุณอาจารย์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ ชาลิสาแป้นจันทร์อยู่บริษัทสยามโตชู ผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงินค่ะ ส่วนมากงานที่ดิฉันทำอยู่คือดิฉันจะอยู่เฉพาะแถวหลัง พอเขาจะให้ฉันมาแถวหน้า พูดต่อหน้าชุมชนนะคะ ดิฉันพูดไม่ได้ ดิฉันประหม่าตื่นเต้น ดิฉันก็เลยหาสถานที่อบรม ซึ่งไม่ผิดหวังค่ะ The Best ช่วยได้จริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภาพันธ์ ณววัฒนทรัพย์ กรรมการผู้จัดการบริษัทจิวเวลรี่พรินเซสค่ะ ทำเครื่องประดับส่งออกนะคะ ที่ ได้มาเรียนที่ The Best นี่นะคะ เพราะพอดีเห็นเพื่อนนะคะ คือคุณวิชัยนะคะ ปกติแต่แกคุยไม่ได้เลยนะคะ ปรากฏว่าพอมาเจอกันอีกทีเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ ก็เลยได้ถามเขา เขาก็เลยแนะนำมาให้ ว่าที่ The Best นะคะ ก็เลยมีโอกาสได้มาเรียนที่ The Best ปรากฏว่าไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ
สวัสดีครับผม
เอาใหม่เลยใหม่ใกล้ๆนิดนึง
สวัสดีครับ ผมชัยนัทพานิชครับ เป็นนักศึกษาปีหนึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกผมเป็นหนึ่งคนที่ไม่ค่อยเต็มใจจะมาเรียนที่นี่ครับ เพราะว่าโดนคุณแม่ บอกให้มาเรียนแกบังคับนิดหน่อยก็ลงให้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกขอบคุณคุณแม่มากที่ลงคอร์สนี้ให้ผม และขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน รัตดาวันกาญจนะชัยภูมิ ปกติเป็นโรคกลัวไมค์นะคะ พอเห็นจับไมค์ทีไรมือสั่นทุกที <laughs> ชวนมาเพื่อนจะมาอบรมที่ The Best ครั้งแรกก็คิดว่า ตัวเองสมัครมาแล้วจะทำได้หรือเปล่า พอ4 วันผ่านไป รู้สึกว่า อาการประหม่า ความกล้าเริ่มมีขึ้นนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่าน
สวัสดีครับ ผมชื่อสรุตชยานุพัฒน์กุลครับ เป็นนักศึกษาระดับชั้นปริญญาเอกอยู่ที่ Northwestern University ครับ ผมสาเหตุที่ผมมาเรียนก็เพราะน้องสาวแนะนำให้มาเรียนครับ แล้วผมก็รู้สึกไม่ผิดหวังเลยครับ ดีใจมากๆที่ได้มาเรียนครับ และนอกเหนือไปจาก ได้ฝึกพูด ได้พัฒนาการพูด ผมยังได้ มุมมองชีวิตต่างๆ จากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ
สวัสดีค่ะ จีรนันท์สุวรรณห้อยค่ะ รับราชการที่เทศบาลตำบลบางสมัคร ในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลค่ะ ด้วยอาชีพนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการพูดในที่ชุมชนค่ะ ด้วยความต้องการที่จะพัฒนาตนเองค่ะ ก็สมัครมาเรียนที่ The Best ตลอดระยะ 4 วันนะคะ ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ ทุกคนค่ะ ที่ทำให้ตลอดระยะเวลา 4 วัน เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าอย่างมากเลยค่ะ
บุญมาวิจักรครับ อยู่เป็นนักศึกษาปี 4 มหาลัยมหิดลครับ คือเคยมี ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งบอกไว้ว่า ถ้าลุกขึ้นพูดไม่ได้เนี่ย เราก็ไม่สามารถเป็นผู้นำได้ ตอนแรกผมก็คิดว่า เอ๊ะ ผมอยากเป็นผู้นำ แต่ผมก็แบบรู้สึกประหม่าพูดยังไง ผมเคยพูดหน้าห้องหลายครั้งแล้ว ก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ตั้งแต่ได้ผมมาเรียนที่นี่ ผมขจัดความประหม่าไปได้เยอะ และรู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ทำให้ผมกล้าพูดต่อหน้าสังคมคนเยอะๆ ผมเชื่อว่าอาจารย์เนี่ย เหมือนเข็มทิศอันเนี้ยครับ เป็นคนนำผมไปสู่ความสำเร็จในอนาคต